สวัสดีครับเพื่อนๆและเหล่า FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม PB หรือเกม PB PB หรือเกม PB ก็ Point Blank นั่นแหละเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดที่ง่ายดายนะครับ เพียง 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดที่คลิปวิดีโอของผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นลิงก์เกมนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาที่ลิงก์ของ YouTube นะครับ ให้เรากดรูปไข่ปลานะครับ เพื่อเปิดมาที่เบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่ามันจะดาวน์โหลดง่ายกว่า แล้วก็จะไม่ติดปัญหาอะไรด้วยนะครับ หลังจากที่เรากดแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามากดที่ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ให้ตัว ดาวน์โหลดเนี่ยมันเต็มก่อนนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นไฟล์ขึ้นมาแบบ auto นะครับ หรือเครื่องใครไม่ขึ้นนะครับ ก็กด re-download นะครับ หลังจากนั้นพอเราขึ้นดาวน์โหลดแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดแบบปกตินะครับ แค่นั้นเอง หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ทำการติดตั้งตัวเกม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการดาวน์โหลดแล้วก็ในการติดตั้งนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเกม Player ดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ้าวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราซ้อนดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เราก็มาดูในเรื่องของ Multiplayer อุ้ยนั่นอะไรโห ลูกมะพร้าวมาอีกแล้วนะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่าเกมแบบ FPS นะครับ จะมีสไตล์แบบ อึมๆแบบนี้ด้วยนะครับ เห็นแล้วก็โอ้ เรียกได้ว่าฟินเลยทีเดียวนะครับ นั่นมันนมนี่ ต้องพูดอย่างนี้เนาะ <laughs> เอาละครับ เราต้องเสริมแกร่งสักนิดนึงนะอุ้ยเรามีปืนเทพๆนะ อย่างปืนแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูสิ โอ้ ปืนพกนี่เราเยอะจริงๆนะครับ ปืนไหนแรงกว่ากันนะครับ โอเค คือเราเอาไปให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย ไม่เสริม โถ แต่ละปืนมันก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ เสริมแกร่ง ต้องเอาปืนไปใส่นะครับ ก็ผมว่าไปปืน1ดาวนี่แหละไปใส่ เสริมไป โอเค ยิงแบบต่อเนื่องไหม ไม่ได้ยิงต่อเนื่องครับ อันนี้จะเป็นไรเฟิลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปืนกลนะครับ ซึ่งปืนกลดูจากสภาพแล้วนะครับ อันนี้ก็จะแรงกว่านะครับ AK แต่ผมชอบปืนกลมากกว่านะ อันนี้แหละ สรุปแล้ว อันนี้แรงสุดนะครับ โอเค เสริมแกร่งนะครับ ใส่แล้วปะ เราก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับ อุ้ย หน้าหลังนี่ได้หมดเลยนะครับ เห็นแล้วก็ฟินเลยนะครับ เห็นแล้วก็ฟิน <laughs> พอ แหม เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ตัวผมชื่อว่าอายจังนะครับ ชื่อที่มานะครับ มาจากคำว่าเห็นแล้วก็รู้สึกอายนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอายจังเลย อายจังเลย ไม่รู้จะเล่นยังไงดีนะครับ แต่รู้สึกว่าอายอายอะไรเงี้ย มา อันนี้ก็จะเลือกคนนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ โอ้โห ถ้าผมเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องเลือก ก็ต้องเลือกแบบไหนดีอ่ะ เอ้ย ผมก็ต้องเลือกดูที่หน้าตาแล้วก็ทรวดทรงองค์เอวนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องเลือกองค์เอวแบบดีๆนะครับ องค์เอวดีๆ องศาใช่นะครับ นี่ครับ บอกได้เลยว่าตูมตามกว่าเยอะเลย
โอ้โหคนนี้
ยังไงผมก็ต้องเลือกคนนี้นะครับ เอาละ เอ้ย คนนี้แหละ ใช่เลย โอ้โห เมียด่านะครับ เมียด่านะครับ เล่น PB เยอะจัดนะครับ โดนเมียด่าเลยนะ เอาละ เดี๋ยวเรารอนะครับ พร้อมรบ let's go ไป เราพร้อมแล้วไปสิ Are you ready? Let's go เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับ งัดข้อกันให้ดูนะครับว่าผมจะเล่นเทพขนาดไหนนะครับ อาจจะกระตุกบ้างนะครับ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆแรงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาละ เอาละ เราวิ่ง เราวิ่งนะครับ เราวิ่ง อะไร มีดาว มีดาว โอ้ โอ้ เอาดิ เอาดิ โอ้ อ้าว เฮ้ย เรายังไม่ทันงัดฝีมือเลย เราโดนอะไรวะเนี่ย ใครสะกิดผม ผมไม่ยอมนะ ผมโกรธนะ ไฟเลนฮอล อ๋อ เราได้ที่ซุ่มใหม่แล้วนะครับ เราซุ่มด้านบนเลยดีกว่ามา ผมว่าเล่นถนัดไม่เหมือนเมาส์เลย เล่นเมาส์น่าจะสนุกกว่านะ แต่คนที่เล่นมือถือบ่อยๆก็จะถนัดเองนะครับ เอาละครับ เราแอบ เอ้า เฮ้ย sniper จากไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเลยอะ ผมว่าบางทีแบบว่าไม่แน่ใจว่ามันมีโปรนะ แต่ผมว่าไม่น่ามีนะ แต่คืองงอะ งงว่า เอ๊ะ นี่ไง มันนวดดีกว่า มันนวดดีกว่า โอ้โห ผมว่าแมนนวดนะได้เปรียบสุดแล้ว โอ้ย โอ้โห เรายิงไม่โดน เราไม่ยิง เรายิงอะไรเนี่ย เรายิงไม่โดนเลยเหรอ เราดังวุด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 เลยเหรอ รัวเลยนะ โดนสักตัวหนึ่งสิ มา เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้สักตัวเลย เศร้าใจมากๆเลย ขอเหอะ แมนนวลไม่ไหวแล้ว ออโต้แล้วกัน อุ้ยวิ่งเข้าไป ขอสักตัว ขอได้ไหมสักตัว ยิง สวัสดีครับ ผมจะใช้มือยิงนะครับ อย่าทำนมเลยนะ นมไม่สู้คนนะ อย่านะ ฉันหนาวเหลือเกิน เฮ้ย โอ้ย มีแต่สาวๆ มองไปทางไหนก็ โอ้ ฟินเหลือเกิน มองไกลก็มีแต่ฝนโปรยไป เอ้ย ระเบิดมา เฮ้ย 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 เอ้ย ตายไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้กินกับเขาเพื่อนเลย ไอ้นี่อะไร เอา มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย ได้สักตัวหนึ่งแล้ว หลบก่อน หลบก่อน โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ กินลงศพนะครับ เข้า ไม่เอาละ เราเอาใหม่เนี่ย ไม่ยอม ผมไม่ยอมนะ วันนี้แหละ ฝั่งนู้นต้องตายแน่ๆ ด่าเมียนะครับ อยู่ดีๆไปด่าเมียนะ เดี๋ยวโดนเมียด่าขึ้นมายุ่งเลย เฮ้ย เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เอายิงดิวะ <laughs> มันไม่ยิงวะ งงมากเลย ปืนมันไม่ลั่น ผมว่าปืนผมก็พร้อมใช้อยู่นะ สงสัยเราต้องไปหาที่เล่นที่อื่นโหมดอื่นบ้างนะครับ จงสังหารศัตรูเพื่อรับอะไรนะสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นยศหรืออะไรเงี้ยติดยศนะครับ โอ้น่ากลัวเหลือเกิน เป็นอะไรที่เรามอง โอ้โห มันลอยลงมานะครับ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ยิงโดนสักที โอ้ อะไรวะ อดเลยอ่ะ จะเก็บไม่ได้ น่าหมั่นไส้เหลือเกินนะ มา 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 ผมว่ามัน control ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่ถนัดนะครับ ใจเย็นๆ มาทุกคน ได้ทุกคน อันนั้นแน่ๆ โอ้โห กว่าจะโดนนะครับ เอ้ย เฮ้ย เฮีย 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 เฮียแล้ว เฮียแล้ว โอ้ย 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 ดันเกิดมาแบบ โอ้ มีโล่ป้องกันนี่หนาวเลยนะ หนาวขี้เลยอะ น่ากลัวเหลือเกิน แต่ละคนนี่มีปืนแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลย เอาไว้ เราไปอีกรอบนึง อันนั้นแน่ๆ เอ้ย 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 โดนดิ โดนดิ อุ้ย เกือบไม่รอด ขอเก็บหน่อย โอ้ย ได้แล้ว โอ้โห ในที่สุดได้อันแรกของชีวิตนะครับ <laughs> กว่าจะได้ โดนหน่อยดิ โดนหน่อยดิ เอ้ย นั่นแน่ เดี๋ยวมันเกิดมาเราแย่อีก เราหลบก็ อันนั้นแน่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  เราสายตุ๋ย เราสายตุ๋ย ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ย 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 ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันเร็วจังเลย มันหลบเร็วจังเลยนะ โอ้โห ไอ้นี่แย่งอีก แย่งอีก แย่งอีก ผมเล่นจนมือเริ่มแห้งแล้ว มือเริ่มเหนียวแล้ว ขอเหอะ ขอสักตัวได้ไหม อุ้ย ขอเก็บเหอะ ขอเก็บเหอะ เอ้ย โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันมันเลย ไม่ทันมันเลย เฮ้ย ขอยิงสักตัวนึง ขอยิงสักตัวนึง เออ ได้สักตัวนึงแล้ว เฮ้ย หนี หนีก่อน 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 เออ เออ มันตายทีดิวะ โอ้ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน คือบางทีมันโดนปั๊บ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  แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เด้งทันทีนะฮะ อมโอเล่ไปหลายเม็ดแล้วเนี่ย โอเล่ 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 โอ้ย เอาละครับ เราก็ต้องมาลุยต่อนะครับว่า เอ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็นๆ ตัวเองอย่าทำอะไร เอ้ย ตัวเอง ตัวเอง โอ้โห ลอย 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 เอ้ย เอ้ย มา โอ้ย นั่นไง หน้าคว่ำเลย Let me down นะครับ มองต่ำไว้ก่อนนะ เขาบอกว่า Let me down ให้มองต่ำ พอดีว่าผมไม่ค่อยชอบมองต่ำอะดิ เอาไงดี เอ้ย โอ้โห เอ้า โอ้โห สุดยอดนะครับ ที่1ในใจคุณ เย้ ถือว่าเกมทำออกมาได้ค่อนข้างจะสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Multiplayer เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะเสถียรมากๆเลยนะ ภาพด้วยภาพก็สวยแล้วนะครับ เขาออกแบบผู้หญิงออกมาได้น่ารัก น่าฟัด เอ้ย ไม่ใช่ น่ารัก น่าหอมนะครับ จริงๆเลย ผมก็จะบอกว่า สำหรับตัวเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใครอยากเล่นนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันเลยนะครับ ผมสอนวิธีดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ส่วนใครชอบแบบสาวๆนะครับ ก็เลือกสาวๆนะ ส่วนใครชอบแบบว่าปอดไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เลือกปอดเล็กๆหน่อยนะ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสำหรับตัวเกมที่เรียกได้ว่า โอ้โหย โอ้โหย มันใหญ่เหลือเกิน นั่นคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาละเป็นว่า <laughs> อันนี้อาจจะดูค้ำไปนิดนึงอะ ผมชอบขาวๆนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับต้องขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ